ต่อไปค่ะนักเรียนเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ หลังจากเราเรียนกันแล้วนะคะ passive voice ตรงนี้นะคะก็คือสิ่งที่ครูได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถเขียนคำแปลเป็นภาษาไทยลงไปได้เลยนะคะ Active voice หรือ active ก็ they build that house พวกเขาสร้างบ้านหลังนั้น นักเรียนเขียนลงไปเลย พวกเขาสร้างบ้านหลังนั้น ส่วน passive voice that house is built by them บ้านหลังนั้นถูกสร้างโดยพวกเขานะคะ เขียนลงไปได้เลย ถ้าไม่ทันก็กด stop วิดีโอไว้ก่อนนะคะ ต่อไป เรามาเริ่ม part A กัน เรามาดู part A กันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน Part A complete the sentences with the present passive form of the verbs ทำประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้ present passive form เห็นไหมคะ present passive แสดงว่าเขาให้เราทำในรูปของปัจจุบันเป็น passive voice ในรูปของปัจจุบันนะคะ ดังนั้นโครงสร้างที่บอกว่า verb to be ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเป็น present ใช่ไหม verb to be ของนักเรียนจึงใส่ได้แค่ 3 ตัวคือ is am are นะคะ part A จะเป็น present passive ดังนั้นโครงสร้างคือต้องเป็น is am are ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ Millions of pizzas are eaten in the world every year. พิซซ่าหลายล้านชิ้นถูกกินในโลกทุกๆปี คือโลกของเราเนี่ย กินพิซซ่าปีหนึ่งหลายล้านชิ้นเลยนะคะ are eaten คำว่า eaten หลายคนชอบคิดว่ามีตัว t อย่างนี้นะ ไม่มีนะ ตัว t ตัวเดียวนะคะ Number two most emails อีเมลหลายฉบับ are sent from home computers อีเมลส่วนใหญ่ถูกส่งมาจากคอมพิวเตอร์บ้านนะคะ send ช่องที่ 1 คือ send d dog ช่องที่ 2 และช่องที่ 3 sent เป็นตัว t นะคะ Number three chocolate chocolate นับไม่ได้ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือไม่เติม s แสดงว่านับไม่ได้ใช้ is ค่ะ Sell sold sold. Chocolate is sold in almost every country in the world. ช็อกโกแลตถูกขายในเกือบทุกๆประเทศในโลก ทั่วโลกในช็อกโกแลตถูกขายเกือบทุกประเทศเลยนะคะ ง่ายไหม เห็นไหมเริ่มเข้าใจแล้วนะคะ Number four, jeans ก็คือกางเกงยีน มีสองขาจึงต้องเติม s นะคะ Jeans are make ช่องที่ 3 คือ made ค่ะ Jeans are made in the US กางเกงยีนถูกผลิตหรือถูกทำขึ้นมาในประเทศอเมริกานะคะ Number four, number five, the litter. Litter ในที่นี้แปลว่าขยะ ขยะ ขยะนับไม่ได้ใช้ is picked up. The litter is picked up by someone every morning. ขยะถูกเก็บโดยใครบางคนทุกๆเช้า เติม ed ตรงนี้หลังคำว่า pick ลงท้ายด้วย k เติม ed ออกเสียงตัว t ท้ายคำนะคะ picked อย่าอ่าน picket นะ ไม่ใช่ว่าทุกตัวที่เติม ed ออกเสียง ket เอ็ดเต็ดอะไรไม่ใช่นะคะนักเรียนต้องจำ picked นะคะ Ferrari cars รถ Ferrari หลายคัน are made in Italy รถ Ferrari ถูกผลิตในประเทศอิตาลี Number seven, coffee นับไม่ได้ is grow, grew, grown. Coffee is grown in Kenya. กาแฟถูกปลูกในประเทศเคนยาค่ะ ทันไหมคะ ถ้าไม่ทัน stop วิดีโอนะ This book หนังสือเล่มนี้มีเล่มเดียว is ใช่ไหมคราวนี้มันมี not อยู่ หนูก็เป็น isn't หรือว่า is not ก็ได้ Write, wrote, written. This book isn't written in English. หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ถูกเขียนเป็นภาษาอังกฤษ Number nine, many movies ภาพยนตร์หรือหนังหลายเรื่องเติม s นะคะ are produced แปลว่าผลิต produced ลงท้ายด้วย e อยู่แล้วเติมแต่ d นะคะ Many movies are produced in Hollywood. หนังจำนวนมากถูกผลิตในฮอลลีวูดนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ The Olympic Games are มีคำว่า not ก็กลายเป็น aren't. Hold, held, held จัดขึ้นนะคะ ถูกไม่ได้ถูกจัด The Olympic Games aren't held every year. กีฬาโอลิมปิกไม่ได้ถูกจัดทุกๆปีนะคะ ไม่ได้จัดขึ้นทุกปี Part B, complete the sentences by the past passive form of the verbs. อ่ะคราวนี้มาดูเป็น part passive บ้าง เป็น passive voice ในรูปของอดีต เพราะฉะนั้น verb to be บวก verb ช่องที่ 3 verb to be ตรงนี้ของนักเรียนจะเป็น is am are ไม่ได้ละ เพราะมันเป็นอดีตละถูกไหมเพราะฉะนั้น verb to be ของนักเรียนจะต้องเป็น was กับ were.
ดังนั้น part B ให้เลือกใส่ระหว่าง was กับ were แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ค่ะ ในระดับชั้นป .6 ครูจะสอนนักเรียนแค่ passive voice 3 tense เท่านั้น คือ present simple past simple นะคะ แล้วก็มี future simple นะคะ present simple present passive ก็จะเป็น verb to be บวก verb ช่องที่ 3 past passive ครูก็จะให้เป็น was were บวก verb ช่องที่ 3 ค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำ past passive กันนะคะ Number one, this photo was taken take took taken ถ้านักเรียนท่องกริยา 3 ช่องได้อะท่องได้อย่างคล่องนักเรียนจะทำเรื่องนี้ได้ดีเลยค่ะ This photo was taken 2 years ago. รูปนี้ถูกถ่ายเมื่อ 2 ปีที่แล้ว Number two, she's very upset because her bicycle was stolen, steal, stole, stolen last night. เธออารมณ์เสีย upset แบบหัวเสียหงุดหงิดอารมณ์เสียมาก เพราะว่าจักรยานของเธอถูกขโมยเมื่อคืนเห็นไหมคะ ถูกขโมย เราเรียนเรื่องนี้กันไปแล้ว เราต้องแปลให้ถูกหลักไวยากรณ์นะ เราเจอกริยาช่องที่ 3 ปุ๊บ เราจะแปลว่าขโมยอย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องแปลว่าถูกขโมย เพราะมันตามหลัง verb to be จะแปลว่าขโมยอย่างเดียวไม่ได้ ต้องแปลว่าถูกขโมย These houses บ้านหลายหลังค่ะ were built ทำยังไงคะ เปลี่ยนตัว d เป็นตัว t build built built. These houses were built in the 17th century. บ้านหลังนี้ถูกสร้างในศตวรรษที่ 17 เห็นไหมคะ เจอคำว่า built สมัยก่อนที่เรายังไม่เรียนเรื่องนี้เราก็จะแปลว่าสร้างอย่างเดียวเลย พอเราเรียนเรื่องนี้แล้วขอให้ย้อนกลับมาดูด้านหน้า ถ้ามี verb to be นำหน้าจะไม่แปลว่าสร้าง แต่จะแปลว่าถูกสร้าง Number four, this book หนังสือเล่มเดียว was written in 2007 หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนอขอโทษค่ะ written ต้องมีตัว t 2 ตัวนะคะ หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนในปี 2007 นะคะ ถูกเขียนในปี 2007 ต่อไป number five, computers เติม s ก็ต้องใช้ were มีคำว่า not ง่ายๆ เราก็แค่ใส่ were not หรือย่อเป็น weren't. Use ลงท้ายด้วย e เติม d ไปเลยค่ะ Computers weren't used in our school until 1997 คอมพิวเตอร์ไม่ได้ถูกใช้ในโรงเรียนของเราจนกระทั่งปี 1997 ค่ะ ง่ายไหมเริ่มเข้าใจแล้วเนาะ Number six, thousands of umbrellas ล่มจำนวนหลายพันคัน เยอะมากใช้ were lose lost lost ค่ะ แปลว่าสูญหาย บางทีก็แปลว่าหลงทางนะคะ เปลี่ยนตัว e เป็นตัว t นะคะ lose lost lost. Thousands of umbrellas were lost on the New York City subway last year. ล่มจำนวนหลายพันคัน หายถูกทำให้หายที่รถไฟใต้ดินที่เมืองนิวยอร์กเมื่อปีที่แล้วนะคะ คงลืมกันไว้พอขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วก็ลืมกันไว้นะคะ เป็นจำนวนหลายพันคันเลย My twin sister and I, twin sister ฝาแฝดฉันและฉันมีสองคน were given, give gave given, were given a DVD player for our birthday this year. ฝาแฝดของฉันและฉันถูกให้เครื่องเล่น DVD เป็นของขวัญวันเกิดในปีนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาเชยกันแล้วเนอะเขาไม่ให้เครื่องเล่นวิดีโอกันแล้วนะ เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วค่ะนักเรียนเขาดูใน YouTube กัน ต่อไป part ที่ยากที่สุดของเรื่องนี้มาแล้วค่ะ มันจะวัดความรู้นักเรียนเลยว่าเข้าใจหรือเปล่า Rewrite the sentences in passive voice. เขียนประโยคใหม่ในรูปของ passive voice นะคะ ข้อ 1 ค่ะ My mother set the table. ข้อนี้ยากเลยคำว่า set ใครที่ท่องกริยา 3 ช่องได้คล่องก็จะรู้เลยขา set เนี่ย set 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 มันเหมือนกันทุกช่องเลย 3 ช่อง แล้วหนูจะรู้ได้ไงคะมันเป็นช่อง 1 ช่อง 2 หรือช่อง 3 ช่อง 3 ไม่ใช่แน่นอนนะคะ เพราะช่อง 3 อยู่เดียวๆไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่อง present perfect หรือ past perfect หรือ perfect ทั้งหลายเนี่ย มันจะต้องตามหลัง have has นะคะ อยู่เดียวๆไม่ได้ ช่อง 1 ไม่ใช่ เพราะว่าประธานคือ my mother แม่ แม่คนเดียว ถ้าเป็นช่องที่ 1 ต้องเติม s ละ ถูกไหม เพราะฉะนั้น set ในโจทย์นี้คือกริยาช่องที่ 2 ค่ะ My mother set the table เพราะฉะนั้น set ตรงนี้เป็นกริยาช่องที่ 2 verb to be ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 verb to be นักเรียนห้ามเป็น is am are นักเรียน verb to be ของนักเรียนต้องเป็น was กับ were นักเรียนนำ the table มาเป็นประธานค่ะ The table table โต๊ะตัวเดียว was set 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 ช่องที่ 3 คงรูปเดิมค่ะ The table was set โต๊ะถูกจัด by my mother ถูกจัดโดยแม่ค่ะ โต๊ะถูกจัดโดยแม่นะคะ ต่อไป number two, they design computer programs in that company. พวกเขาออกแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในบริษัทนั้น หาคำกริยาก่อน design เป็นคำกริยานะคะ design เป็น verb ช่องที่ 1 ใช่ไหมไม่ได้เติม ed ใช่ไหมแล้วไม่ใช่อนาคตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็น present นะคะ ต้องใช้ verb to be is am are ค่ะ พวกเขาออกแบบคอมพิวเตอร์โปรแกรมในบริษัทนั้น หนูก็นำกรรมมาทำเป็นประธานแทนคือคอมพิวเตอร์โปรแกรมค่ะ คอมพิวเตอร์โปรแกรมในบริษัทนั้นนะที่เป็นประธาน คือพวกเขาอะออกแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้กับบริษัทแห่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นประธานก็คือคอมพิวเตอร์โปรแกรมในบริษัทนั้น in that company คราวนี้โปรแกรมมันมีหลายโปรแกรมนะคะ ดูที่คำว่า programs นะคะ ใช้ were ค่ะใช้ are ค่ะ เพราะว่าโจทย์เป็นดีไซน์ปกติเป็นช่องที่ 1 ไม่ใช่ช่องที่ 2 นะคะ are design เติม ed ค่ะ ช่องที่ 3 ถูกออกแบบโดยพวกเขาค่ะ by them. Computer programs in that company are designed by them. ต่อไปค่ะ number three, the postman sent letters. บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมาย หนูหากริยาค่ะ กริยาคือคำว่า sent เป็นตัว t แสดงว่าเป็นช่อง 2 ค่ะ บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมาย เป็นช่อง 2 เพราะฉะนั้น verb to be บวก verb 3 verb to be จะเป็น is am are ไม่ได้ ต้องเป็น was กับ were ประธานก็คือ letters จดหมายหลายฉบับใช่ไหมเติม s were sent เขียนเหมือนเดิม เพราะว่าช่อง 2 กับช่อง 3 หน้าตาเหมือนกัน ช่องแรกจะเป็นตัว D นะคะ send sent sent แปลว่าส่งนะคะ Letters were sent by the postman. ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ Students make mistakes in grammar exercises. ดูคำว่า make เห็นไหมคะ แสดงว่าเป็น present นะคะ make แปลว่าทำ นักเรียนทำข้อผิดพลาดใน grammar exercise ในแบบฝึกหัดไวยากรณ์ทำผิดเยอะอะค่ะ เขียนผิดหลายข้อ นักเรียนทำผิดในแบบฝึกหัดไวยากรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นนำกรรมมาเป็นประธานคือคำว่า mistake ข้อผิดพลาดในแบบฝึกหัดไวยากรณ์นำขึ้นมาเป็นประธาน Mistake เติม s ใช่ไหมคะ ข้อผิดพลาดหลายข้อ เพราะฉะนั้นใช้ are ค่ะ are made make made made แปลว่าทำนะคะ are made ออกขอโทษค่ะ mistakes in grammar exercise Exercises ด้วยนะคะ ข้อผิดพลาดหลายข้อในแบบฝึกหัดไวยากรณ์หลาย ๆ แบบฝึกหัด are made ถูกทำโดยนักเรียน by student. Mistakes in grammar exercises are made by student. ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ เป็นประโยคปฏิเสธบ้างละ Billy didn't eat that cake. Billy ไม่ได้กินเค้กชิ้นนั้น Didn't หรือ didn't eat เป็นอดีต เป็นอดีตแล้ว verb to be นักเรียน ห้ามเป็น is am are verb to be นักเรียนต้องเป็น was กับ were เพราะฉะนั้น บิลลี่ไม่ได้กินเค้กชิ้นนั้น นำเค้กชิ้นนั้นมาเป็นประธานค่ะ That cake คราวนี้ต้องเป็นอดีตใช่ไหมนักเรียนก็เค้กชิ้นเดียวใช้ was ใช่ไหมคะ เป็นอดีต แต่คราวนี้ตรงนี้เป็นปฏิเสธใช่ไหมหนูก็ต้องเปลี่ยนเป็น wasn't. That cake wasn't eaten by Billy. เค้กชิ้นนั้นไม่ได้ถูกกินโดยบิลลี่ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ Number six. June will buy a new computer. จูนจะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ นี่เลย ดูที่ตรงนี้เลย will buy เป็นอนาคตเพิ่งจะมี will มาเป็นข้อแรก เพิ่งจะมี will มาเป็นข้อแรก คือครูไม่ได้เน้น will มากอะค่ะ ครูอยากจะให้นักเรียนคล่องเรื่อง present กับ past ก่อน ครูจึงตั้งโจทย์ present กับ past มาให้นักเรียนเยอะหน่อยนะคะ จูนจะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่จะถูกซื้อโดยจูนค่ะ A new computer ใช้อะไรคะ will ต้องมี verb to be ด้วยนะ will bought ไม่ได้นะ will be bought นะคะ verb to be ถ้าเป็นอนาคตใช้ will be นะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 will be bought by June คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่จะถูกซื้อโดยจูนค่ะ Number seven. The plumber. Plumber ตัวนี้แปลว่าช่างซ่อมประปานะ เราจะไม่อ่านว่า plumber นะคะ เราจะออกเสียง plumber plumber. The plumber repaired the shower. ช่างซ่อมประปาซ่อมฝักบัวค่ะ หากริยาให้เจอเพื่อที่จะตีให้ออกว่าเป็น tense อะไร คราวนี้มันเติม ed เป็นอดีต เป็น past simple tense ค่ะ ห้ามใช้ is am are ต้องใช้ was หรือ were ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นำ the shower ฝักบัวมาเป็นประธาน ฝักบัวไม่ได้เติม s มีชิ้นเดียว ใช้ was ค่ะ repair by the plumber.
ฝักบัวถูกซ่อมโดยช่างซ่อมประปา ต่อไป farmers grow corn ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่พวกนี้นะคะ ปลูกข้าวโพด ง่ายมาก grow ธรรมดา ปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันธรรมดาเลย ก็เปลี่ยนเป็นข้าวโพดถูกปลูก ข้าวโพดเนี่ยเขาอาจจะเป็นผลเป็นกล่าวถึงข้าวโพดทั่วๆไป จึงอยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ is grow grew grown ค่ะ เติม n ค่ะ by farmer ต่อไป number 9 Sarah wrote the letters. Sarah เขียนจดหมาย wrote นะคะ ซาร่าเขียนจดหมาย จดหมายถูกเขียนโดยซาร่าค่ะ นำจดหมายมาเป็นประธานค่ะ The letters were written เพราะว่า wrote เป็นช่องสองนะ นักเรียนต้องใช้ were นะคะ The letters were written by Sarah. ต่อไปค่ะ More than 100 million people watched the movie Gladiator. ประชาชนมากกว่า 100 ล้านคนไปดูภาพยนตร์เรื่อง Gladiator หนังเรื่องนี้ดังนะคะ แต่นานมาแล้วค่ะ หลายปีมาแล้ว นักเรียนอาจจะไม่ทัน คราวนี้ watched ไปดูมานะคะ ไปดูมาแล้วในอดีต เพราะฉะนั้น ต้องใช้ verb to be was ไม่ was ก็ were คราวนี้อะไรคือประธานคะ The movie Gladiator ค่ะ ชื่อหนังมันเป็นชื่อเฉพาะนะคะ ชื่อภาพยนตร์ต้องเป็นตัวใหญ่ ภาพยนตร์เรื่องเดียวใช่ไหม was watch ช่องที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ เติม ed The movie Gladiator was watched by โดย คนมากกว่า100ล้านคน more than 100 million people. The movie Gladiator was watched by more than 100 million people. ก็จบแล้วนะคะสำหรับ passive voice นะคะ ความจริงมีรายละเอียดเยอะมากกว่านี้นะคะ แต่นี่ในระดับชั้นป .6 นักเรียนเรียนเป็นพื้นฐานแค่นี้ เพื่อที่เวลานักเรียนโตขึ้น นักเรียนจะได้ไปต่อยอดได้เข้าใจมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ